สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะวันนี้มาชมพระเครื่อง ยามเย็นๆนะฮะวันนี้นะพี่พระบ้านล้วนๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะฮะเส้นทางการติดต่อของ เพชรพิจิตรนะติดต่อผมเพชรพิจิตรได้ตรงไหนนะฮะ 0954560298 นะฮะอันนี้เป็นช่องทางในการที่ จะสามารถติดต่อนะ เช่าพระนะเช่าพระเครื่องกับผมเพชรพิจิตรได้นะฮะก็ สามารถติดต่อผมได้เบอร์นี้นะฮะ 0954560298 หรือใครที่จะ เพิ่ม LINE ID นะเบอร์โทรเพิ่มไม่ได้นะเพิ่มด้วย ID เท่านั้นนะฮะ PHET นะ underscore นะ underscore คือเครื่องหมายตัวนี้นะฮะ ไม่ใช่เครื่องหมายลบนะอันนี้คือ underscore เนี่ยจะอยู่ด้านล่างของปลายตัวอักษรนะฮะแล้วก็ RC นะฮะ หรือใครที่สามารถสแกน QR code ก็สามารถสแกนได้เลยนะฮะ เพิ่มเพื่อนจากตรงนั้นด้านหน้าจอได้เลยนะกดไปที่แอปพลิเคชัน Line นะแล้วก็กดไปที่ สแกน QR code นะแล้วก็เพิ่มเพื่อนนะอันนี้ได้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมพระเครื่องกันวันนี้นะครับพี่นะเดี๋ยวผมจะบอกราคานะ แล้วก็บอกพระนะแต่ละองค์นะว่า ชื่ออะไรกันบ้างนะเป็นพระอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวดูองค์แรกกันก่อนเลยนะฮะ วันนี้ไม่ พอดีวันนี้ได้พระมานะเลยต้องรีบมาไลฟ์มา ต้องรีบมาไลฟ์ อันนี้ก็เป็นสมเด็จนะสมเด็จพระศิวลีนะ น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะพี่นะน่าจะเป็นหลวงพ่อกวย วันนี้อาจจะไปไวสักเล็กน้อยนะครับพี่นะเนื่องจากว่าพระ ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ นี่นะ สมเด็จนะหลวงพ่อกวย ผมไม่ค่อยมีความถนัดสักเท่าไหร่นะไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะแต่เขาเรียกสมเด็จหลังศิวลีนะ หลวงพ่อกวยอันนี้เป็นเนื้อดินนะ สำหรับใครที่ส่งพระเนี่ยผมส่งให้เรียบร้อยแล้วนะพี่นะ อันนี้เนื้อแดงๆนะ เอา500 บาทนะพี่นะเอา500 บาท นะ แถวบนเนี่ยเอา500 บาทหมดเลยนะอันนี้ฐานแซมนะอันนี้ฐานแซม นี่ พระบ้านๆนะพี่นะราคาแต่ละครั้งไม่เท่ากันนะถูกบ้างแพงบ้างนะครับพี่นะขึ้นอยู่กับต้นทุนนะ ถ้าผมบวกลบแล้วมันได้กำไรนะผมก็ขายนะฮะ ไม่ใช่ว่าบางครั้งพี่เคยซื้อ300 500พี่ก็จะมาเอา300 500ทุกครั้งเป็นไปไม่ได้นะพี่นะบางครั้งเนี่ย ราคาเนี่ยต้นทุนเนี่ยผมเบียดให้อยู่แล้วนะฮะ สมเด็จนะ อันนี้ฐานแซมนะ ฐานแซมเนี่ยเอา500 บาทนะพี่นะเบาๆนะราคาเบาๆอ่ะหลวงพ่อทานะหลวงพ่อทา นี่ดูดินนะดูดินมีดินด้วยนะ นี่พระบ้านๆเลยนะพี่นะอันนี้นะพระบ้านๆเลย หลวงพ่อทาอันนี้รุ่น2นะรุ่น2นี่ อันนี้รุ่น2นี่ก็เอา500 บาท เอา500 บาท อันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรนะหลวงปู่เผือกนะหลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้วนะ นี่หลวงปู่เผือกเขาเรียกนางกวักหลวงปู่เผือกเล่นกันหลายตังค์นะพี่นะเล่นกันหลายตังค์ นะราคานี้ผมไม่มีการรับประกันใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้วนะพี่นะ แต่ว่าเป็นพระบ้านจริงๆนะเพราะว่าเรามาเช็คทุกองค์ไม่ได้หรอกพี่นะวันนี้ผมบอกเลยว่าผมได้มา ตะกร้านึงเลยนะตะกร้านึงเลย ก็คัดออกมานะได้ดีๆเท่านี้เองนะ ถ้าเกิดไม่ดีเนี่ยก็ไม่อยากจะเอามาลงในไลฟ์นะฮะ เนี่ยเอาเบาๆเลยเอา500นะเอา500นี่อ่ะของขอมเนื้อผงสีขาวนะ ของขอมเนื้อผงสีขาวอันนี้นี่เขาซื้อผมไปนะเคยมีคนขอเช่าผมไป ออกบัตรได้ด้วยนะพี่นะออกบัตรสมาคมนะ เนี่ยของขอมแต่อาจจะพระอาจจะ ไม่สวยสักเท่าไหร่นะแต่ไม่หักไม่ซ่อมนะไม่หักไม่ซ่อม นะจะมีเนื้อสีดำกับเนื้อสีขาวนะ เนี่ยอันนี้เนื้อสีขาวนะ เอา500 บาทนะ เอาไม่แพงแบ่งปันกันนะ อันนี้เป็นพระอะไรพระผงน้ำมัน ปิดตานะหลวงปู่โต๊ะนะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่โต๊ะอะไรวัดประดู่ฉิมพีนะวัดประดู่ฉิมพี วัดประดู่ฉิมพีนะ แต่เป็นปีอะไรผมไม่ทราบได้นะครับเพราะว่า พระเพิ่งมาแล้วก็ลงเลยนะ บางอย่างเนี่ยผมต้องมา search หน้าไลฟ์ด้วยซ้ำไปนะฮะ นี่นะ เอา500 บาทนะพี่นะเอา500 บาท อ่ะเหรียญนะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะเหรียญหลวงพ่อเดิม อันนี้เป็นจันโค้งนะเป็นจันโค้ง มีจันโค้งจันตรงนะ แล้วก็บล็อกกากนะบล็อกกาก อันนี้เป็นจันโค้งนะเอา500 บาทนะพี่นะ เอา500 บาท กี่รายการก็รวมส่งนะกี่รายการก็รวมส่งอันนี้พิมพ์ใหญ่นะ พระไม่สวยนะพี่นะพระไม่สวย ไม่สวยก็บอกไม่สวยนะฮะไม่สวยก็บอกไม่สวยแต่หลังสวยนะ หลังดูโคตรง่ายเลยนะ หลังดูโคตรง่ายเลยนี่ หลังสวยนะ สวยสวยจริงๆนะพิมพ์ใหญ่ นี่สวยๆเลย นี่ก็เอา500 บาทนะ อ่ะอันนี้มีคนบอกเป็นหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก ผมก็ไม่มีความถนัดนะพี่นะ แต่ผมดูแล้วเป็นหลวงปู่ศุข จานในหลวงปู่ศุขแน่นอนนะ นี่บางคนบอกเป็นหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก แต่เราดูแล้วเราดูเป็นหลวงปู่ศุขวัดประคองมะขามเฒ่า เพราะว่าจานชัดเจนอยู่แล้วนะจานชัดเจนแล้วเห็นไหม เนี่ย เอา500 บาทนะเอา500 บาท นี่ก็หลวงพ่อสุขนะหลวงพ่อสุขผมไม่ถนัดเรื่องของพิมพ์นะเป็นตะกั่วนะเป็นตะกั่วมีจานนะมีจานเนี่ยมีจาน นะหลวงพ่อสุขวัดประคองมะขามเฒ่าพิมพ์อะไรไม่ทราบนะพี่นะ เพราะว่าหลวงพ่อสุขเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นร้อยพิมพ์นะ น่าจะเป็นร้อยพิมพ์นะ500นะ500 บาท นี่อันนี้เก่าๆอันนี้ปิดตาพุงป่องนะอย่างเงี้ยรู้จักนะ อันนี้เป็นยันนูนนะอันนี้เป็นยันนูน จะมีสองอย่างก็คือจะเป็นยันที่เขียนลงไปกับยันที่ ขึ้นเป็นรูปนูนแบบนี้นะฮะ เก่าอันนี้เป็นเนื้อผงคุกรักนะพี่นะ เนื้อผงคุกรัก เป็นปิดตานะ เอา500 บาทเช่นเดียวกันนะฮะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอะไรอะ แร่บางไผ่อะแร่บางไผ่นะปิดตาแร่บางไผ่ สวยๆนะฮะสวยๆ อย่างนี้ก็เอา500นะเอา500อันนี้เป็น ประพานมณฑลรัศมีนะอันนี้หล่อแบบโอ้โหแบบ โบราณจริงๆเลยนะอันนี้นะหล่อแบบโบราณจริงๆเลยนะ เอา500 บาทนะประพานมณฑลรัศมียังคมอยู่เลยนะ เนี่ยรัศมียังคมอยู่เลยนะ สวยๆนะ500 บาท นะดูกันไปเพลินๆนะฮะผมบอกราคาไปด้วยเลยนะ อ่ะ อันนี้หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกตะกรุดนะฮะ พี่เชื่อไหมว่า ราคาที่ผมจะเปิดให้เนี่ยซื้อที่อื่นยังไม่ได้แล้วผมบอกแล้วนะ ทุกรายการที่ผมลงวันนี้นะฮะผมขออนุญาต ไม่มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้นนะฮะไม่มีการต่อรองนะ ตะกรุดหลวงพ่อทาเนี่ยหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก เนี่ยอย่างนี้เอา 1,200 บาทซื้อไม่ได้แน่นอนพี่นะ กระทั่ง ที่อื่นเจอที่อื่นก็ไม่สามารถซื้อได้นะพี่นะไม่สามารถซื้อได้เลย เอา 1,200 นะเนี่ย เอา 1,200 เก่าๆนะเก่าๆ สวยด้วยนะสวยด้วย นะเอา 1,200 นะพี่นะ มีมุมซื้อไปเลยนะมีมุมซื้อไปเลย ราคานี้เบาจัดละ เนี่ยจะได้ไม่ต้องย้อนกลับมาเรื่องตะกรุดอีกหลวงพ่อนอ ตะกรุดหนังเสือหลวงพ่อนอนะ ลงรักลงทองเก่าๆลงบอลนะหรือ นะอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยประมาณ1 นิ้ว2 นิ้ว3 นิ้ว4 นิ้วนะ3 นิ้วประมาณ3 นิ้ว ประมาณ4 นิ้วอ่ะ นะ หลวงพ่อนอ เอา1,000นะเอา1,000วันนี้ผมไม่รู้ราคานะว่าเรื่องเกจิคนไหนเล่นแพงเล่นถูกไม่ทราบนะ อันเนี้ยพระเนี่ยผมดูเนื้อองค์เนี้ยผมดูแท้เลยนะเนื้อองค์เนี้ย แต่ผมไม่ทราบวัดเท่านั้นเองนะแต่เป็นเกศชัยโย9 ชั้นนะ เป็นเกศชัยโย9 ชั้นนะ เป็นเกศชัยโย9 ชั้นพวกนี้เขาจะเรียกว่าเป็นพวกพระพิมพ์ตลกอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่พวกนี้เป็นพระแท้นะ เป็นพระแท้ อย่างนี้ก็ เดี๋ยวนะอย่างนี้เอา500เลยนะจริงจริงตั้งใจจะขายแพงกว่านี้นะ นี่อันนี้เนี่ยผมบอกเลยอันนี้เก่า เก่าจริงนะอันนี้เก่าจริง หักนะพี่นะหักซ่อมนะหักซ่อม แต่ดูขี้ยุงดูความเป็นธรรมชาติขององค์พระ บ้านๆจริงๆนะผมไม่รู้ว่า ตอนแรกผมนึกว่าเป็นหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะแต่เขาบอกว่าไม่ใช่นะเป็นพระแบบ พระอยุธยามก็เนี่ยแต่ขึ้นคนละกุผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะหรือใครดูเป็นอะไรเนี่ยนะ อย่างนี้เอา 1,000 บาทนะพี่นะเอา 1,000 บาท นะมีองค์นี้นะ ราคา 1,000 บาทนะผมจะบอกราคาไปเรื่อยๆเลยเห็นไหม ขี้ยุงนะพี่เห็นไหมขี้ยุง พระเก่าจริงนะพระเก่าจริง พระดูง่ายๆเลยนะ แต่บินตรงนี้นะแล้วก็ซ่อมนะเนี่ยก็คือมีรอยอยู่นะ นี่ ซ่อมว่าซ่อมนะซ่อมว่าซ่อมเป็นอะไรว่าเป็นนะไม่มีการหมกเม็ดอยู่แล้วพี่นะ ไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไรนะ นี่ อันนี้เป็นชิ้นเงินนะเป็นชิ้นเงิน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหูย่านลพบุรีพิมพ์เล็กมั้ง นะ เอา500 บาทนะเอา500 บาท หลายรายการก็ ค่าส่งก็รวมกันเลยนะพี่นะ หนึ่งรายการก็เท่านั้นนะฮะ เอา500 บาทนะไม่มีการลดนะพี่นะไม่มีการลด เพราะถือว่าขายเบาแล้วนะ ขายเรียกแขกเฉยๆนะพี่นะขายเรียกแขก นี่เอา500 บาท นี่อ่ะเต่า หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยมันๆเลยเนี่ย อย่างนี้ก็เอา500 บาท ขายเน้นไวเฉยๆนะไม่มีกำไรก็เน้นไวนะพี่นะ เน้นไวบวกลบแล้วได้นิดหน่อยก็เอานะชั่วโมงนี้ คนซื้อไม่เดือดร้อนนะคนขายก็ไปได้นะพี่นะบอกเลยนะฮะ500 บาทนะ อันนี้หลวงปู่ทวดเดี๋ยวนะเขาเขียนว่าอะไร หลวงปู่ทวดเขาข้างบนเนี่ยผมอ่านไม่ออกนะ วัดช้างให้นะผมอ่านไม่ออก อ่านแถวบนสุดไม่ออกนะ แต่หลวงปู่ทวดนะรุ่นนี้ไม่ทราบว่ารุ่นอะไรนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้ถนัดนะเอาจริงๆนะ คือคนเราเนี่ยจะมารู้ทุกรุ่นเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกพี่นะ บางคนเฮ้ยพระอย่างดังไม่รู้จักจริงๆฮะไม่รู้จักหรอกขนาดพระใหม่ๆออกจากวัดทุกวันเนี่ยผมยังไม่รู้จักเลยนะไม่ได้ตามนะ เราเล่นพระเหมาบ้านเราไม่ได้เล่นพระที่มันออกตามตลาดทุกวันนะอย่างเงี้ย500 บาทนะ ถ้าตามนี่ก็ตามก็ไม่เป็นอีกนะเล่นกับเขาไม่เป็น อันนี้อะไรคุดเหรอคุดปีแข็งหลวงพ่อปานนะ นี่ดูมวลสารนะเม็ดเม็ดเม็ด อย่างกับแร่มะขามของกำแพงเลยนะ ไม่หักไม่ซ่อมนะพี่นะไม่หักไม่ซ่อม เอา500 บาทนะ เอา500 บาทราคาเย้ายวนมากเลยวันนี้นะผมบอกเลย อันนี้ก็เขาเรียกอะไรอ่ะ ผงสุพรรณนะ พระผงสุพรรณ ผงสุพรรณเนื้อดินนะเป็นพระหนึ่งในชุดเบญจภาคีนะ นี่ ลายนิ้วมือสวยๆนะ นี่เอา500 บาทเช่นกันนะนี่แพะ เขาแกะนะพี่นะอันนี้เป็นเขาแกะมีจานนะฮะนี่ด้านล่างเนี่ยผมไม่เช็ดนะมาไงไปงั้นนะฮะ เนี่ยมีจานนะ มาไงไปงั้นนะเรามีจานตรงนี้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออ่ำหรือว่าหลวงพ่ออะไรนะฮะ ก็เอา500 บาทนะ500 บาทก็คือ500 บาทนะพี่นะ300 บาทก็ไม่ขายอีกนะฮะผมบอกก่อนนะฮะ เพราะว่า สภาวะแบบนี้ก็เสี่ยงเจ๊งแล้วนะฮะที่เช่ามาเนี่ยนะ เสี่ยงเจ๊งแล้วเอา500 บาทนะ เนี่ยอ่ะ พระพวกนี้ซื้อไม่ได้หรอกนะถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในพระเหมาเนี่ย ราคาเป็นองค์เนี่ยซื้อไม่ได้อยู่แล้วพี่นะบอกก่อนนะ ซื้อไม่ได้เลยนะราคาเป็นองค์เนี่ย หลวงปู่สุขนะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะฮะ นี่ นี่ก็เอา500 บาทนะเอา500 บาท500 บาท นะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่ออีนะวัดสัตหีบ ผมบอกแล้วผม ขายไวนะเน้นขายไว หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะ 2473นะ นี่เอา500เหมือนกันนะเอา500เหมือนกัน พรุ่งนี้อาจจะไม่มีคลิปในช่วงเช้านะพี่นะอันนี้หลวงปู่เผือก เอา500นะเอา500หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว เอา500ที่ดูมาเนี่ยมีแค่ตะกรุดกับหลวงพ่อโตนะที่ว่าราคานั่นนะ เนี่ยอันนี้เนี่ยซื้อไม่ได้แน่นอนนะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค จะเก๊จะแท้ก็ยังซื้อไม่ได้เลย500 บาทเนี่ยผมบอกเลยนะ เนี่ยหลวงพ่อพรหม คมกริบนะ มีจริงนะ องค์ใหญ่ๆแบบนี้นะเพราะเคยเห็นเขาคล้องกันอยู่เหมือนกันนะองค์ใหญ่ๆแบบนี้ เป็นแผ่นปั๊มอ่ะปี12นะ ก็ปีก็ถือว่า ก็ไกลอยู่เหมือนกันนะปี12 2512ก็หลายปีแล้วนะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปี12เอา500 บาทพี่นะ เนี่ยอ่ะ อันนี้ไม่ทราบสำนักนะ อันนี้ ไม่กล้าตีเป็นปากทะเลนะฮะไข่ขึ้นขนาดนี้นะ ผมไม่รู้ว่าเกจิอื่นหรือเปล่านะแต่บอกว่าเก่า ไม่มีใหม่แน่นอนนะพระแบบนี้นะไม่มีใหม่แน่นอน คนเก็บนี่ก็ ฟันรองหายหมดแล้วนะฟันรองหายหมดแล้วนะอันนี้นะ นี่เอา500 บาทนะเอา500 บาท วันนี้จุใจเลยนะ อ่ะเดี๋ยวขยับต่อนะ นี่แม่ชีบุญเรือนนะแม่ชีบุญเรือน เหรียญรูปหล่อนะแม่ชีบุญเรือน ตรงบุญเติมนะ ตรงบุญเติมแม่ชีบุญเรือนเติมบุญโตเอ้ยแม่ชีบุญเรือนนะ ตรงบุญเติมนะ อันนี้เป็นพระปั๊มนะ อันนี้เป็นพระปั๊ม นี่ อย่างนี้เอา700นะพี่นะเอา700นะแม่ชีบุญเรือนเอา700นะ นี่ โอ้โหยังมันเลยนี่ดูนะยังมัน อันนี้สามชายนะโอ้โหสามชายองค์นี้มัน เดี๋ยวดูราคากันนะผมจะขายเท่าไหร่นะดูราคากันนะ นี่เอา 1,000 บาทนะ เอา1,000 บาทไวๆนะเอาไวๆนะ 1,000 บาท ไม่ถ่ายรูปซ้ำแล้วนะพี่นะนี่ดูง่ายๆเลยเนี่ย อันนี้1 2 3 4 4ชาย นี่4ชาย ดูเอานะดูเอาเลย สี่ชายองค์นี้ก็เอา 1,000 บาทนะสวย นะองค์นี้สวยจริงพี่นะสวยจริง ก้นทำเป็นอาจารย์ไอ้นั้นเลยนะก้นทำเป็นอาจารย์ฟุ้งเลยนะ เอา 1,000 บาทนะ วันนี้บอกราคานะปกติเนี่ยผมไม่บอกราคานะพระเนี่ย ให้ทักถามเอานะ นิยมบีนะนิยมบี เนี่ยดูก้นเนี่ยเกา พระบ้านๆนะพี่นะเก็บรวมกันหมดนะฮะเขาเก็บรวมกันหมด คือขึ้นแบบนี้คือขึ้นธรรมชาตินะพี่นะขึ้นธรรมชาติเนี่ย ที่มันกลายเป็นสนิมหยกสนิมอะไรเนี่ยนะมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เนี่ย นะ นิยมบีสวยมากองค์นี้นะสวยมาก เดิมๆหิ่งๆเลยนะเห็นไหม เดิมๆหิ่งๆเลยโอ้โหราคานี้ซื้อไม่ได้อยู่แล้วพี่นะ เนี่ยเอา1,200นะเอา1,200เอา1,200นะ พิมพ์กลางฐานสูงห้วยเขนนะ พิมพ์กลางฐานสูงห้วยเขน พิมพ์กลางฐานสูงหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะ เอาไปทำกินดีกว่านะพี่นะบอกเลยเอาไปทำกินนะสำหรับใครที่เดินสายพระเครื่องหรือว่าเล่นพระเครื่องนะแนวแลกเปลี่ยนแนวอะไรเงี้ยนะ เอาแบบนี้ไปใช้ได้นะเอา500นะเอา500อ่ะ หลวงพ่อเงินปี15จอบใหญ่หลวงพ่อเงินปี15นะ อันนี้เอา1,000 บาทแล้วกันนะ1,000 บาทแล้วกัน จะขายแพงกว่านี้ก็ ยุคเศรษฐกิจแบบนี้แบ่งปันกันไปนะครับพี่ 1,000 บาทนะ อันนี้ก็เป็นพิมพ์กลางฐานสูงเช่นเดียวกันนะเอา500เหมือนกันนะ เอา500เหมือนกัน ใครสายแรกของสาย เดินสายพระเครื่องนะซื้อไปคุ้มอยู่แล้วพี่นะ ซื้อเป็นองค์ก็ไม่ได้อยู่แล้วราคานี้นะพี่นะ เอาไปเลยนะ500 บาท อ่ะ แต่ละองค์ก็ความมันความอะไรแตกต่างกันนะฮะ นี่อันนี้แข้งตรงนะอันนี้พระใช้งานนะ อันนี้พระใช้งานมาพร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะ อันนี้ 1,000 บาทนะ 1,000 บาทจอบเล็กแข้งตรง 1,000 บาทหูเหอะมาครบนะพระยังลึกอยู่เลยนะพี่นะ พระยังลึกอยู่นะฮะ พระยังลึกอยู่นะ 1,000 บาทนะ นี่อันนี้ พิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่ วัดระฆัง นะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง อันนี้สวยๆเลยนะอันนี้สวยๆเลยนะหวายสวยๆหวายใหญ่ๆเลยนะ นี่นะ เอา700นะเอา700เอา700 บาทนะ อ่ะนี่ก็พิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะ แต่คนละเนื้อนะพี่นะคนละเนื้อ มวลสารก็ค่อนข้างที่จะ มีให้เห็นอยู่นะปะปลายปะปลายนะ ดูผมชอบอยู่พวกเม็ดยุงเนี่ยจริงๆนะเม็ดขี้ยุงพวกอะไรเนี่ยผมชอบจริงเลยนะบอกตรงนะ คนเล่นพระเนี่ยถ้า60-70 ปีเนี่ยจะรู้เลยนะว่าเม็ดยุงเนี่ยถ้ามีอยู่ในพระเนี่ยแสดงว่าพระเก่า นะ นี่ก็เอา700นะพี่นะเอา700นี่อ่ะ สามชายนะ สามชายเก่าๆนะเก่าๆนี่ สามชายเก่าๆเลย อันนี้เอา1,500นะ1,500มีสร้อยสังวาลด้วยนะมีสร้อยสังวาลด้วยนะ เอา1,500นี่1,500 บาทนะอ่ะต่อไปขยับแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นเขาแกะนะเขาแกะ แต่ผมบอกเลยว่าอายุการใช้งานนี่เก่ามากนะ เดี๋ยวนะผมดูก่อนนะ เหมือนจะมีการหักการซ่อมนะเหมือนมีการหักแล้วก็การซ่อม แกะเป็นพระสมเด็จนะ อย่างเงี้ยเอา700 บาทนะพี่นะ เอา700 บาท เนี่ย เป็นเขาหรือเป็นอะไรสักอย่างอะนะ แต่ซ่อมเก่ามาแล้วนะ เอา700นะ วัดเกตนะ วัดเกต1 2 3 4 5 6 6 ชั้นอกตลอดนะ6 ชั้นอกตลอด เอา500 บาทนะเอา500 บาท บอกราคาผมมาด้วยนะครับพี่นะเดี๋ยวผม บางครั้งผมจำไม่ได้หรอกแต่ผมรู้ว่าสองแถวบนเนี่ยคือ500นะ หลังๆเนี่ยพอพระหลายราคานะ อย่างนี้เอา500 บาทนะ นี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะปืนแตกเสียนโตนะ ปืนแตกเสียนโตนะอันนี้สวยๆเลยนะผิวเปิดนิดนึงนะอันนี้เอา1,000นะไม่ลดนะพี่นะ พระแท้ดูง่ายนะ เอา1,000เอา1,000นะ1,000นะ อ่ะองค์นี้นะพิมพ์ขี้ตานะ1 2 3 4 5 5ชายนะ อันนี้5ชายเนี่ยสวยนะ อันนี้เอา2,500 2,500นะอันนี้เอา2,500เบาๆวันนี้นะเบาๆเบาๆ เอา2,500นะ นี่อ่ะ อันนี้สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะ อันนี้งาแกะนะพระมาบ้านนะพี่นะอันนี้งาแกะนะแกะซิวด้วยนะแกะซิวด้วย อันนี้รับประกันงานะรับประกันงาแท้แน่นอนนะ นะอันนี้เอา3,000 บาทนะเอา3,000 บาท บอกราคาทุกองค์นะวันนี้นะ นี่3,000 บาท สองขวัญนะสองขวัญปากเจาะนะหลวงพ่อเดิมนะ หายากแล้วนะพี่นะที่แบบจะสวยแบบนี้นะหายากมากแล้ว เนี่ยอันนี้จอบนะ อันนี้เอา2,000นะเอา2,500นะเอา2,500 บาทนะพี่นะ เอา2,500 บาท ซื้อไม่ได้หรอกครับพี่นะผมบอกผมกล้าพูดได้เลยนะพี่จะซื้อพระที่เนื้อหาสาระแบบเนี้ย ในราคา2,500 บาทนะยากมากนะ พยายามดูพระของผมนะ พยายามดูว่ามันมีความแตกต่างไหมนะมันมีความแตกต่างแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ อย่างเงี้ยนะ2,500 บาทนะ อันนี้เป็นงาแกะนะหลวงพ่อเงิน พร้อมด้วยกระเช้าเลี่ยมนะกระเช้านี่ก็เป็นพันแล้วพี่นะ อย่างเงี้ยเอา2,000 บาท อย่างเงี้ยเอา2,000 บาท นี่เป็นงาแกะนะหลวงพ่อเงินปี15นะ หน้าแก่งาแกะปี15นะ มาพร้อมกับเช้าเลี่ยมเงินนะเอา2,000 บาทนะนี่ หลวงพ่อแดง นี่อันนี้ดูเอาเลยพี่มีบ่านะอันนี้มีบ่า มีบ่าอันนี้เป็นทองแดง ทองแดงลมดำด้วย ดำมิบเลยฮะ เหรียญนี้ก็ หลายตังค์หน่อยนะพี่นะทักมานะเหรียญนี้ทักมานะทักมา เป็นภาพบ้านภาพเหมาจริงๆนะอันนี้หลวงพ่อเดิมเอ้ยอันนี้หลวงพ่อเงินนะ รูปนะแล้วก็นี่ยาสูบพวกตะกรุดต่างๆ แล้วก็มีม้าหมักลุกหนึ่งตัวนะมีม้าหมักลุกหนึ่งตัว ม้าหมักลุกเนี่ยผมดูเป็นเขี้ยวนะไม่ใช่งานะฮะมีทั้งเขี้ยวแล้วก็งานะฮะพี่นะมีทั้งเขี้ยวแล้วก็งา อยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลย คลาสสิกสุดๆเลยนะ คลาสสิกสุดๆอย่างนี้นะเอา1,000นะโคตรคุ้มนะขายว่าแพงผ่านได้นะขายว่าแพงผ่านได้เอา1,000นะ อ่ะ สำหรับใครที่สนใจนะหรือว่าชื่นชอบพระเครื่องของเพชรพิจิตรองค์ไหนก็ติดต่อผมได้เลยนะสองแถวบนนี่ก็500นะอันนี้ก็ตามนั้นนะราคาผมแจ้งไว้แล้วลืมไปแล้วด้วยนะ รู้สึกจะบอกไว้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวก็ ดูเอานะแต่ผมก็ย้อนกลับไปเวลาอัพโหลดเสร็จ ที่ผมตอบช้านะบางทีผมย้อนกลับไปดูคลิปนะฮะ ใครสนใจพระเครื่องอะไรก็นี่เลยตามนี่เลยนะ 0954560298 นะ ID Line ก็ phet_rc นะครับผมติดต่อเพชรพิจิตรนะ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมเพชรพิจิตรต้องขอกราบลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ